ดัมมี่ยุ้ย อยู่นอกนี่ได้อยู่เนาะ หญ้าอุ๊บเฮ้ย เดี๋ยวนะคะ นี่มาหาสองสาวด้วยจ้า น้องดัมมี่กับน้องยุ้ยค่ะ น้องดัมมี่กับน้องยุ้ยนะคะสองสาวแสนสวยของเรานะคะโอ้โหวันนี้วิวทิวทัศน์สวยมากดูข้างหลังค่ะดูข้างหลัง ดูข้างหลังนะคะมีดินมีโคลนปกคลุมอยู่ ป้องกันแสงแดดนะคะนี่ มานั่งช้างกันค่ะวันนี้ครูโดนลงหัว นี่ถ้าสนใจกิจกรรมต่างๆนะคะหรือโปรแกรมต่างๆก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะหรือ inbox มาได้เลยนะคะหรือไม่ก็โทรมาได้ที่เบอร์โทร 054-829-333 นะคะ หรือจะ inbox มาได้เลยนะคะหรือไม่ก็ ส่งอีเมลมาได้นะคะที่ info@thailandelephant.org ค่ะ นี่สวัสดีค่ะ สนใจโปรแกรมนะคะเรามีโปรแกรมหลากหลายมากมายนะคะมีทั้งโปรแกรมอาบน้ำกับช้างโปรแกรม1วันโปรแกรม2วัน3วันหรือโปรแกรมครึ่งวันนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้แดดดีมากค่ะซักผ้าดิโอ้โหสุดยอดแห้งแน่นอนนี่ กินหญ้าแบบไม่สนใจใครเลยนะคะตอนนี้สาวน้อยของเราทั้งสองเอ้ยไม่น้อยแล้วค่ะสาวอ้วนกลมของเราทั้งสองนะคะนี่ อุจิกุงเหรอ จะหลายนะวะ ตามมั้เนี่ย จะหลายเหรอ ดู นี่อ้วนกลมค่ะอ้วนกลมสองสาวอ้วนกลมนะคะไม่น้อยแล้วนะคะสองสาวสาวน้อยอันนี้ไม่สาวน้อยแล้วค่ะสาวอ้วนกลม เข้าไปข้างในก่อน ขอเข้าไปข้างในนะคะถามพี่ควานแล้วแป๊บนึงนะคะ <coughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มดเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ว้าย ลื่นค่ะ มันลื่นจ้า กินบ่สนหยังเลยอะ
เข้าได้อยู่ เข้าได้อยู่
กินหญ้าอย่างอร่อยมากค่ะตอนนี้ กินแบบไม่สนใจใครเลยนะคะตอนนี้ <coughs> กินอย่างเดียวเนาะ วิวสุดยอดค่ะ นี่วิวทิวทัศน์ทางด้านนี้นะคะ แวะเวียนมาเที่ยวได้นะคะ มาเที่ยวหาน้องช้างที่นี่ได้นะคะ เรามีที่พักด้วยนะคะ นี่มีทั้งโรงแรมที่พักโฮมสเตย์และรีสอร์ทนะคะ สนใจที่พักก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ นี่เยอะแยะเลยนะคะ ตอนเช้าก็จะมีน้องช้างไป morning call ด้วยนะคะ ถ้าพักที่โรงแรมนะคะ นี่ <coughs> สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเราได้นะคะ หรือไม่ก็ inbox มาได้เลยนะคะ นี่เขียวขจีเลยค่ะ นี่ ฟ้าหลังฝน นี่ถนนน่ะลื่นจริงค่ะ แต่ว่าสดใสอยู่เสมอนะคะ นี่ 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 อะไรเอ่ย อ่านอะไรเอ่ย ขอพี่ควาญให้น้องเล่นน้ำนานๆ ได้ไหมคะ แน่ เล่นน้ำ คิดถึงเดี๋ยวไปหานะคะสาวๆ เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวอาบน้ำลุ่มนี่เหรอ อาบไหน อาบก่อ
อาบตอนจะไป ตอนจะกลับ
กี่โมงน่ะ
ใกล้ 11 โมงอะ
โอ้โห ใกล้จะ 11 โมงนู่นนะคะ จะอาบน้ำนะคะ ตอนนี้น่าจะไม่ทันนะคะ น่าจะประมาณนู่นเลยค่ะ ใกล้จะ 11 โมงนู่นนะคะ ตอนนี้อากาศน่าจะมันยังไม่ค่อยร้อนนะคะน้องยังไม่ลงไปเล่นน้ำเลยน้ำเริ่มเยอะแล้วนะคะ จากการขุดลอกคลองไป หลายวันที่ผ่านมานี่ดูน้ำค่ะ ตอนนี้ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ คิดถึงเหมือนกันนะคะทุกคนเลยนะคะแด่คุณบีวี ค่ะคิดถึงนะคะ นี่ ขอบคุณมาก โอ้โหดูวิวทิวทัศน์ท้องฟ้า เข้ามาข้างในนี่เขายังชั่วนิดนึงนะคะแต่ถ้าอยู่บริเวณขอบรั้วนี่ไม่ไหว มดเยอะนะคะ <coughs> โอ้โหโอ้โห นิ่งๆนะคะโอ้โห แต่ดูทางเชือกฝั่งขวามือนี่กินแบบอร่อยมากแต่ดูซ้ายมือค่อยๆเด็ดนะคะค่อยๆเด็ด ลองดูลักษณะการกินค่อยๆเด็ดแล้วก็ค่อยๆเอาใส่ปากนะคะ นี่ดูเนื้อฝั่งขวา นี่ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายค่อยๆนะคะซ้ายมือของแอดนะคะนี่ซ้ายมือแอดนะคะค่อยๆเด็ด แล้วก็ค่อยๆเอาใส่ปากละเมียดละไมนะคะส่วนฝั่งขวามือน่ะฝั่งขวามือของแอดนะคะนี่อ๋อ แบบไม่บรรยะบรรยังเลยค่ะม็อบโอ้โหเยอะเลยค่ะนี่ ดูฝั่งขวามือนะคะนี่ นี่ ที่ศูนย์อะไรอร่อยคะนี่ นี่ ค่อยๆนะคะหยิบกินทีละชิ้นนะคะแล้วก็ ใส่ปากค่อยๆเคี้ยวนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบกันค่ะทางฝั่งขวามือของแอด สะบัดแบบ หลุดไปเลยนะคะ ดูค่อยๆแล้วเมียนละไมจริงๆเลยนะคะนี่ เอ้า โอ้โหโอ้โห เนี่ยพอพูดปุ๊บตอนนี้ก็เริ่มกินช้าๆแล้วนะคะ ทางฝั่งขวาในฝั่งซ้ายเริ่มสะบัดแรงแล้วค่ะนี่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  <laughs> เอ้า ฝั่งซ้ายเริ่มสะบัดแรงแล้วค่ะฝั่งขวาเริ่มกินเบาๆนะคะหลังจากโดนเซลไปนะคะนี่ นี่ค่อยๆนะคะค่อยๆค่ะอากี้อะไรเอ่ย ส่ง inbox มาได้เลยนะคะสนใจอยากจะให้อาหารช้างนะคะหรือทำอะไรก็สามารถส่ง inbox มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวมีแอดมินจะติดต่อกลับไปอีกทีนึงนะคะ อะไรนะ จี้กุ้ง <laughs> นี่ สนใจอยากให้อาหารช้างนะคะก็สามารถ inbox มาได้เลยนะคะนี่ ส่ง inbox มาได้นะคะสนใจอยากให้อาหารช้างนะคะถ้าเป็นขันโตกหรือว่าอะไรนะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปอีกทีนึงนะคะ สนใจโปรแกรมต่างๆก็สามารถเพิ่มโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์โทร 054829333 หรือจะส่งอีเมลมาได้นะคะที่ info@thailandelephant.org ค่ะหรือไม่ก็ inbox มาได้เลยนะคะ นี่ เงียบมากนะคะวันนี้เหมือนฝนมันตกไปใหม่ๆเนาะแล้วก็อากาศเย็นสบายๆเนาะช้างก็แบบจะสดชื่นนิดนึงนะคะนี่ แล้วอะไรเอ่ย ตอนนี้เดี๋ยว นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยลงมาแล้วนะคะเมื่อกี้ได้ยินเสียงรถบริการมาแล้วนะคะนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมาแล้ว สนใจโปรแกรมต่อสู้มดส้มค่ะนี่ วันนี้แอดลืมเอานวมมานะคะต่อสู้กับมดนะคะวันนี้ลืมเลยค่ะเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์บ่อยนะคะช่วงนี้จะติดภารกิจซะส่วนใหญ่นะคะลืมเอานวมมาเลยนะคะตอนนี้ <coughs> นี่ บริเวณนี้นะคะถ้านั่งรถบริการเข้ามานะคะจะเป็นบริเวณรถไฟฟ้าก็สามารถมาเจอกับน้องยุ้ยน้องดัมมี่ก่อนได้นะคะแล้วก็คอยไปที่บริเวณลานชมช้างไปให้อาหารช้างได้นะคะก็คือจะมีน้องๆช้างอยู่ทางฝั่งนู้นเนาะแล้วก็จะมี เดินไปดู น้องช้างณห้องเรียนของน้องช้างได้นะคะถ้าเข้ามาข้างในแล้วโดยรถบริการเนาะ รถบริการจะจอดให้ที่บริเวณลานชมช้างนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ก่อนได้นะคะ นี่รถบริการมาแล้วเอ้า ได้ยินเสียงรถบริการมานะคะแต่ว่า ว่างเปล่าค่ะไม่เห็นมีใครเลยนะคะ ไม่เห็นมีใครเลยนะคะมีแต่รถนะคะ รถบริการมาจริงๆค่ะแต่ไม่เห็นใครเลยนะคะโอ้โห <coughs> นี่ตอนนี้หันมากินด้วยกันแล้วนะคะ อาจจะโดนเซลเยอะไปหน่อยก็เลยแบบว่า แอบกล้องสักหน่อยนึงนะคะแอดเซลไปหน่อยนึงเมื่อกี้นะคะโอ้โหโอ้ย ลื่น <coughs> นี่ ว่างๆมาเที่ยวหาน้องช้างที่นี่ได้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ นี่มาได้เลยนะคะ มาได้ทุกวันนะคะไม่เว้นแม้แต่วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ มาได้เลยค่ะ สนใจโปรแกรมกับน้องช้างนะคะ นี่ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะมีทั้งอาบน้ำกับน้องช้างโปรแกรมครึ่งวัน1วัน2วันหรือ3วันนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ นี่ <coughs> นี่ ตอนนี้นี่ธรรมชาติสุดๆเหมือนกันนะคะธรรมชาติบำบัดได้นะคะร่มรื่นสดชื่นนะคะ นี่ สองสาวนี่เงียบมากนะคะวันนี้ <coughs> น้ำก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ ถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยว เราจะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ กับแอดนาเดียนะคะ แต่ไม่รู้ว่าแอดนาเดียจะพาไปเจอน้องช้างที่ไหนนะคะ นี่ ถ้ายังไงก็ แวะเวียนมาเที่ยวหาน้องช้างที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยได้นะคะ เราเปิดทำการทุกวันค่ะ ไม่เว้นแม้แต่วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ มาดูกิจกรรมต่างๆของเราได้นะคะ มีทั้งการแสดงช้างอาบน้ำ น้องช้าง การแสดงของน้องช้างนะคะ มีทั้งนั่งช้างนะคะ แล้วก็กิจกรรมโปรแกรมต่างๆ อย่างที่แอดได้บอกไปนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ <coughs> นี่ มาได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ และเดี๋ยวเราจะได้เจอกันใหม่นะคะ ถ้ายังไงถ้าไม่ติดภารกิจอะไรนะคะ ก็จะได้เจอกับแอดทุกๆวันจันทร์เลยนะคะ แต่ถ้ายังไงวันนี้ก็ต้องขอ bye bye ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อาทิตย์หน้าเนาะวันจันทร์นะคะ แต่ว่าถ้าติดภารกิจนี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่วันนี้จะเข้าโปรแกรมอะไรเอ่ยจิบชาชมช้างชมควานค่ะได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ถ้ายังไงก็ขอขอบคุณ <coughs> โอ้ยเดี๋ยวนะ เริ่มติดอ่างละ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังในวันนี้นะคะ ติดขัดอะไรนะคะมีข้อสงสัยแล้วก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าอย่างไรแอดมินก็ต้องขอ bye bye ไปก่อนนะคะ และเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ bye bye ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกนะคะ นี่ bye bye ค่ะ อุ้ยเดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว นี่ bye bye โอเคค่ะ Take care ค่ะ See you.